สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ เดี๋ยววันนี้แมนจะพาไปชมที่ดิน number 273 เป็นที่ดินอยู่อำเภอขามทะเลสอติดถนนคอนกรีตแล้วก็ราคาถูกๆกันเลยครับ เดี๋ยวไปรับชมที่ดินแปลงนี้กันเลยครับ เริ่มต้นจากการเดินทางจากถนนหมายเลข 2068 ครับ เป็นถนน4เลน ที่ดินของเราจะห่างจากถนนเส้นนี้ประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นครับ การจับจ่ายใช้สอยถ้ามาสร้างบ้านอยู่ที่ดินแปลงนี้ก็จะง่ายสะดวกสบายมากเลยครับ และทางเข้าทางออกของที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ด้านตรงข้ามเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าด้านตรงข้ามตลาดนัดตลาดสดครับ เดี๋ยวไปรับชมการเดินทางกันเลยครับ การเดินทางที่แมนได้นำท่านผู้ชมมาเมื่อสักครู่ครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้จะสะดวกสบายมากเลย เริ่มต้นจากบริเวณทางเข้าตรงถนนหมายเลข 2068 บริเวณนั้นจะมีตลาดนัด จะมีตลาดสด จะมีเซเว่น แล้วก็จะมีร้านขายอุปกรณ์ต่างๆครับ หรือร้านอาหารต่างๆ เราจะเข้าจากตรงนั้นเพียงแค่ 2 กิโลเมตร เดินทางตามถนนคอนกรีตมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอกับที่ดินแปลงนี้ครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 5 ไร่ 276 ตารางวา ติดถนนคอนกรีต เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 270,000 บาทต่อไร่ครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายยกแปลงทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้แมนถือว่าราคาขามทะเลสอแปลงนี้ราคาถูกมากครับผม และสำหรับที่ดินแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่นาอยู่ในหมู่บ้าน ด้านหน้าที่ดินของเราก็จะมีเสาไฟฟ้า มีไฟฟ้า มีประปาแล้ว เหมาะสำหรับปลูกบ้านอยู่อาศัยครับ หรือว่าจะสร้างบ้านโคกไร่หนองนาก็ได้ครับ ที่ดินแปลงนี้จะมีเพื่อนบ้านโดยรอบมากแล้วครับผม แล้วก็บริเวณด้านตรงข้ามที่ดินแปลงนี้จะมีเพื่อนบ้านที่เปิดร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ครับ เดี๋ยวแมนจะพาท่านผู้ชมเดินรับชมบรรยากาศที่นาด้านในกันดีกว่าครับผม แล้วแมนก็จะให้ท่านผู้ชมฟังเพลงเพราะๆไปนะครับ แล้วเดี๋ยวแมนจะกลับมาอธิบายรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกครั้งครับ เดี๋ยวไปรับชมเพลงเพราะๆภาพประกอบกันต่อเลยครับ สำหรับการซื้อที่ดินครับแมนก็อยากให้ดูภาพบรรยากาศประกอบไปรอบๆไปเรื่อยๆเลยนะครับก็ต้องดูให้ครบให้ถ้วนทุกมุมทุกที่ครับผมเพราะว่าการซื้อที่ดินไม่ต้องรีบนะครับเราต้องซื้อที่ดินเราต้องดูที่ดินให้ชัดเจนครับว่าที่ดินที่เราดูที่ดินที่เราจะซื้อว่าตรงปกตรงสเปคตรงอย่างที่เราต้องการที่จะซื้อที่ดินเพื่ออยู่อาศัยหรือเปล่าหรือว่าเราอยากซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้เพื่อเก็งกำไรก็ที่ดินแปลงนี้เราก็ต้องดูครับว่าต้องปรับปรุงตรงไหนแก้ไขตรงไหนไหมครับเพื่อที่เราจะได้ซื้อไว้เก็งกำไรขายได้กำไรในอนาคตต่อไปครับ หรือว่าถ้าจะมาซื้อทำโคกไร่หนองนาโมเดลเราก็ค่อยๆดูไปครับผมว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะสมหรือเปล่าบรรยากาศเหมาะสมหรือเปล่าดินเหมาะสมหรือเปล่าด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าภาพบรรยากาศมุมสูงว่าที่ดินแปลงนี้จะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปรับชมภาพบรรยากาศมุมสูงกันดีกว่าครับ และสำหรับภาพบรรยากาศมุมสูงที่ท่านผู้ชมได้เห็นครับ เราก็จะรู้ว่าโครงสร้างที่ดินแปลงนี้หรือว่ารูปร่างโฉนดที่ดินแปลงนี้เป็นรูปร่างลักษณะไหนครับ ก็สามารถนำรูปร่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม อยากได้สัดส่วนความกว้างรูปร่างที่ดินใบโฉนดก็สามารถแอดไลน์แมนมาได้ครับ แล้วแมนจะส่งไปให้ครับผมก็ได้รูปไปเราก็สามารถไปจัดสรรปันส่วนครับ หมายถึงถ้าทำโคกไร่หนองนาครับ เราก็จะรู้ว่าทำบ่อตรงนี้ทำนาตรงนี้สร้างบ้านตรงนี้ปลูกผักตรงนี้ครับ เราก็จะรู้ว่าบ้านเราออกมาเป็นลักษณะไหนครับ สไตล์โคกไร่หนองนาถ้าต้องการทำนะครับ หรือว่าถ้าต้องการสร้างบ้านก็สามารถออกแบบได้ครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ถนนสี่เลนหมายเลข 2068 เพียงแค่ 2 กิโลเมตรครับ ใกล้เซเว่น ใกล้ร้านสะดวกซื้อวิทโก้ ใกล้ร้านหมอยา ใกล้ตลาดนัด ตลาดสดหนองสวง ใกล้ร้านทอง ใกล้ปั๊มน้ำมัน หรือว่าจะเป็นร้านอาหารต่างๆ เพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ที่แมนกล่าวมาจะอยู่บนถนนหมายเลข 2068 เป็นถนนสี่เลนครับ ตรงบริเวณนั้นจะมีทุกอย่างเลยครับ และที่ดินแปลงนี้จะห่างจากมอเตอร์เวย์โคราชบางปะอินสาย M6 ที่จะลงบนถนนหมายเลข 2068 สี่เลนเส้นนี้ครับ เพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้น และจะใกล้ถนนตัดใหม่หมายเลข 290 เป็นถนนวงแหวนรอบเมืองโคราช 12 กิโลเมตร ใกล้โรงพยาบาลขามทะเลสอ 14 กิโลเมตร ห่างอำเภอเมือง 35 กิโลเมตร ห่างกรุงเทพมหานคร 260 กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลหนองสวง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบที่ดินแปลงนี้สนใจที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ สามารถแอดไลน์ ID แมนมาได้ครับ อำเภอขามทะเลสอเป็นอำเภอที่กำลังจะเจริญมากๆครับผมเนื่องจากมีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้ง 3 อย่างตัดผ่านครับ จะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูง แล้วก็จะเป็นถนนวงแหวนรอบเมืองโคราช แล้วก็จะเป็นโคราชบางปะอินครับ เป็นมอเตอร์เวย์สาย M6 ครับผม ถ้าหากท่านใดที่ต้องการจับที่ดินไว้ทำกำไรครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถทำกำไรให้ท่านได้ในอนาคตอย่างสวยงามแน่นอน เพราะสิ่งอำนวยความสะดวกที่แมนได้กล่าวไปนี่แหละครับ และสำหรับคลิปนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ